เบิ่งพอหน้าฝนค่ะ เบิ่งหญ้าพี่น้องเอ้ย แป๊บเดียวขึ้นเต็ม พู้นน่ะ อันนี้เดี๋ยวหลานสิมาเกี่ยวไปให้งัวค่ะ อืม พี่น้องเอ้ย ปีนี้บักม่วงหลายค่ะพี่น้อง ของไผก็มีกิน เบิ่งสวนเริ่มรกแล้วพี่น้องบัดนี้ มีแดดออกแต่เช้าเลยค่ะ ย่างลุยได้ค่ะ เพราะว่าได้อาวุธมาแล้วได้ไอ้รองเท้าบูทมาแล้วค่ะ ก่อนหน้านั้นบ่ได้ใส่รองเท้าบูท สิย่างลุยก็บ่ได้ค่ะ รองเท้าบูทไอ้หมาน้อยมาคาบไป เหลือข้างหนึ่ง พี่น้องเอ้ย ตบยุงนำพร้อม ยามมื้อเช้านี่มันยุงหลายค่ะ ใส่เสื้อบ่มิดชิด บ่ใส่กางเกงขายาว บ่ใส่รองเท้าบูทนี่บ่ได้เด้พี่น้องเด้ อื้อ คือเป็นตาฮักแท้ ทับทิมค่ะ จะแม่นเพิ่นเป็นดอกตาฮักค่ะ เอ้า มันสูนมันมันหล่นซั้นบ่ บ่แม่น อ๋อ ขั้วดอกมัน ดอกเป็นตาฮักแท้ ตะเปาะตะแปะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ แม่น้อยยุงกัด กัดฮอดมือพู้นเดะเดี๋ยวนี้ อืม คือจั่งจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ มันตาฮักเดะ สีส้มส้ม โอ้ย ยุงกัดนำคอนำคางไปแล้วพี่น้องเอ้ย มีแดดค่ะ มีแดด พอตกหลายๆมื้อบ่มีแดดก็อยากให้มันมีแดดจักหน่อยเนาะค่ะ มื้อวานนี่แม่น้อยก็ถ่ายๆไปเนาะแม่น้อยก็ไก่ตัวนั้นล่ะแม่น้อยก็เลยเอาถมไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่โคนต้นไม้ตัวบักใหญ่หนึ่งที่มันตุยนั่นล่ะ พุ่นน้ำในนาพี่น้องเอ้ยเบิ่งฟังนี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้องตอนหว่านก็เป็ดมาลุย เป็ดมาลุยกินข้าวนำมันก็เหลือเป็ดแหน่ เหลือเป็ดเหลือไก่แหน่ มันยาวกว่านี้จั่งมาถอนสามเอาค่ะ คันนาหว่านสิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องก็สิเกิดถี่เป็นบางหม้อง แต่ว่าเห็นหลานชายว่าอั่นหว่านไว้เป็นกล้าอยู่ เอาไว้ถ้าแบบว่าถอนถอนมาสามหมู่นะค่ะ แต่ว่าแม่น้อยว่ามันพอดีนะ คือจั่งบ่ได้เป็นกล้าโอ้ย ยุงพี่น้องเอ้ยอันนี้หญ้าหญ้าเขาเอิ้นหญ้าอิหยังชื่อหญ้าแม่น้อยจำบ่ได้เนาะเดี๋ยวเว้าผิด ซื้อมาหว่านนะคะ เนี่ย ซื้อมาหว่านไว้ให้งัวก็เหลือบ่หลายค่ะ เพราะว่ามันมีฮ่มต้นไม้แต่ก่อนนี่หว่านหว่านตรงกลางนี่นะคะ เนี่ยหว่านใส่กลางนี่ไปเลย ตอนต้นไม้น้อยๆตรงกลางนี่มีแต่หญ้าเด้พี่น้องหญ้าเนี่ยหญ้าแบบเมื่อกี้นี่ล่ะ เนี่ยหญ้าแบบเนี้ยพอต้นไม้ใหญ่หญ้ามันก็บ่เกิดแล้ว เพราะว่ามันมีฮ่มค่ะ อะไรจ๊ะ ทักทายอะไร นก มีนกมีกระรอกค่ะ กระรอกอะมีสองโตวค่ะพี่น้อง มื้อวานนี่แม่น้อยเปิดร้านไว้เนาะแม่น้อยก็เห็นอิหยังย่างผ่านหน้าร้านวะกุตุ๊ดกุตุ๊ดแม่น้อยน่ะนึกว่ามันอัน อันนั้นนะพี่น้องอิหยังเกาะ นึกว่ามันหนู หนูที่เขากินกันน่ะ หนูใหญ่อะ โอ้ยนึกว่ามันหนูอีหยังมันคือมียามนี่มันคือใจกล้าแท้แล่นผ่านหน้าบ้าน แนมเบิ่งผัดแม่นกระรอกสองตัว เพิ่นย่างนำก้นกัน พอลงมาย่างอั่นพอเห็นไก่มื้อนั้นก็เริ่มระแวงเด้พี่น้อง <laughs> ย้านเห็นหยังอีกบ่ซั้นดอก ไปไอ้ เมื่อวานนี้ไปตลาดแลงค่ะ ไปตลาดแลง เห็นเขาเจ้าได้ได้ได้เห็ดปวกนะค่ะพี่น้อง เห็ดปวกมาบักหลายหนึ่ง ยังเป็นดอกเข็มๆอยู่ เพิ่นขายจานละสองร้อยพะนะ แต่ว่าคันมันบานก็สิได้หลายอยู่แต่ว่าอันนี้เพิ่นเก็บมาเร็วเนาะ เป็นดอกอันบ่ทันได้บานแหมค่ะ ก็เลยว่าเพิ่นหาจั่งใดเพิ่นคือได้ ถ้าของแม่น้อยขึ้นได้นี่โอ้แม่น้อยสิถ่ายให้เบิ่งคักๆเลย ต้นประดู่ป่าค่ะต้นเนี่ย ต้นนี้ต้นไม้แดงนะคะพี่น้องเนี่ยต้นเนี่ย อันนี้ประดู่ อันนี้ไม้แดงอันนี้พะยุงค่ะ ต้นถัดไปนั่นต้นตะเคียนทองค่ะพี่น้อง ตะเคียนทองต้นสักค่ะ สามต้นเรียงกันนี่คือ สามต้นเรียงกันนี่คือไอ้ไอ้ต้นนั้นต้น ต้นดอกที่แม่น้อยเก็บอ่ะ แค่หน้าค่ะ สองต้นนี่คือต้น พะยุงค่ะ ต้นนั้นคือประดู่พะยอมค่ะพี่น้อง เนี่ยประดู่นี่อีกต้นหนึ่งประดู่ อันนี้พะยอมค่ะ